พืชบ่ทอกัน
ฮะ
พืชมัน
สวัสดีครับ ช่องสิบัญญัติจัดไปเมื่อนี้ผมเดินทางมาบ้านนนราศีตำบลขวาไร่ อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับผม มื้อนี้กสิพาพี่พาน้อง มาเบิงของสวยๆงามๆอีกแล้วครับผม ถือว่าเด็ดครับผมตัวเนี้ยหูสั่นหนังหนาซาใหญ่ครับผม เป็นถือว่าเพิ่นก็ว่าเป็นสายพันธุ์ที่ เป็นเลียดสูงครับผม
ประมาณเรียกสูงแต่ว่าข้างบนมีดอกมีใบดอก
เอาครับผม จัดไปครับผมให้พี่ให้น้องชมต่อไปครับผม สวัสดีครับผมพ่ออย่างน้องมาเนี่ย
พ่อตาครับผม
ครับผมพ่อตาบ้านโนนราศีครับผมมื้อนี้เพิ่นก็ว่ามีเด็ดเด็ดให้พี่ให้น้องชม
โนนสีครับผม เด็ดครับตัวนี้เด็ดครับผม
เอาพ่อแม่นี่ซื้อแม่หยังครับผมเนี่ย
ถุงทองครับผมน้องถุงทองครับ
แม่ถุงทอง
ครับผม
เป็นบามันเนาะ
ครับผมบามันหูสันครับผม
ถือว่า เป็นบามันหน้าบามันเลยครับผมเป็น
บามันเครื่องบดครับผม
คือว่าไงของแท้แม่นบ่
กะแท้ว่าแท้เนี่ยก็เบิ้งเอาเลยครับนี่ครับผม
ครับผมเพิ่นว่าเบิ่งด้วยภาพพะนะผม
เบิ้งด้วยภาพครับผม
เอาเป็นล่ำ
เพียงแต่ให้ผมรับประกันเรื่องพวกบงพวกใบมันบ่มีหรอกครับเพราะว่าผมไปซื้องัวมาแต่โดนแล้วบ่ได้หาใบครับผมช่วงนั้น
ครับผมมันเอา ล่ำโตถือว่าใหญ่ยาวครับผมใหญ่ยาวแล้วก็ความสูงอยู่เท่าไหร่ครับพ่อ
ประมาณ149 50เนี่ยครับ
เอาเพิ่นว่า อยู่
ประมาณครับ49ครับ
150
49 50ได้ครับผม
ครับผมประมาณนะครับผม
ครับผมประมาณนี้ละประมาณนี้ละครับผมเนี่ยเบิ้งเอารถเนี่ยผมก็170แล้วผมเนี่ย
เจ้าของเพิ่นว่าเพิ่น170เอาเบิ้งเอาครับผม เบิ้งท้ายครับผมเบิ้งท้ายเบิ้งท่าทาง มีตาประทับครับผมมีเพิ่นประ เพิ่นว่าหยังเหรอ เพิ่
อ่างคือมันหยังคือมัน
นประทับมันจากฟาร์มเก่าไว้ครับผมเนี่ย
อ่างมัน
นี่ครับผม
ถามหาใบมันบ่มีดอกก็ผมบ่ได้ซื้อใบผมซื้องัวครับ
คือ อันนี้เบิ้งเพิ่นว่าเบิ้งด้วยผลงานครับผม
ครับ
อันนี้บ่รู้ว่าเจ้าของเก่าเพิ่นสิจด F ไว้บ่ F ไว้แต่ว่าเพิ่น เป็นงัวประมูลนะครับผมเนี่ย เอาต่อพอ งัวแม่นี่ ได้ลูกจักโตแล้วเฮ้ยเป็นงัวท้องแรกครับผม
ท้องแรกครับ
ท้องแรกเนาะ
ท้องแรกครับสาว
ผส มใส่ตัวใดไว้
ลำซ้ำครับนี่ครับใบครับ
ครับผมนี่เพิ่นมีใบ
ใบนี่ครับผม
ยืนยันการันตีครับผมเพิ่นใส่ลำซ้ำ
ใบยืนยันแล้วก็
เป็นลำซ้ำเป็นของ ทายาทของวินเชสเตอร์แมกนัม
ครับผม
999/3 ครับผม เป็นผลงานลำซ้ำนี่ปกติถือว่าเป็นผลงานที่เด่นมากเลยครับผมให้พันธุกรรมออกมาลูก แม่ระดับนี่ถือว่า กาดคือว่าที่เห็นมานี่ บ่ผิดหวังเลยครับผม ขาได้ลูกของลำซ้ำอีกเป็นผลงานที่โดดเด่น
ผมก็ว่ามันสีงามอยู่แหละครับ
ในเขตนี้เลยครับเป็น
งัวเชื่องจับง่ายเลี้ยงง่ายครับผม
ครับผม สำหรับแม่นี่เป็นงัวเชื่องครับผม สีแดงดีครับผมแดงดี ข้ออาจจะมีลายน้อยนิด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 ครับผม
มีลาย ลายนิดๆหน่อยๆครับผมพ่อ
แต่ว่ากัดดูดีมากเลยครับผม เป็นงัวที
ที่ว่ายังไม่ลืมครับ
่ดีครับมี บ่ว่าท่าทางหรือว่าแข้งขาหลังถือว่าเป็นแข้งขาใหญ่ครับผม
ขาเล็บกีบเล็บกีบเท่าดีครับผม
ครับผมกีบเล็บกีบเท้าถือว่างามครับผม ท่าทางยืนมาก
ใส่ไง หนังหนาแผ่นหลังกว้างครับแผ่นหลังกว้าง
ครับผม เบิงแผ่นหลังนี่ ถือว่าปูเอิดเติดเนาะ
ครับผม
กว้างครับผม เป็นถ่ายงามเลยครับผม
ไปตรวจท้องแล้วครับผม
แม่นี่เพิ่นได้
ตรวจท้องทำการอุลตราซาวด์แล้วครับ
อันตัวเศร้าไปมือเศร้าเนี่ยเนาะ
ครับ มื้อเช้าเลยครับผม
ครับผมพอดีเพิ่นมีหมอเขามาเพิ่นเลย อุ่นตะเศร้าในบ้านเพิ่นอุ่นตะเศร้าไปหลายตัวครับผม
ก็มีคลิปให้เบิ้งครับการอุลตราซาวด์มีคลิปให้เบิ้งแล้วก็ผู้ใดอยากเบิ้งคลิปก็อุลตราซาวด์ก็คือ
ครับผม ครับผม
ไอ้ทักไลน์มาตามเบอร์โทรผมนะครับ
แม่นี่ได้จักเดือนแล้วครับผมเนี่ย
7 เดือนครับผม
แม่นี่ได้7 เดือนแล้วครับผม ถือว่า
หมออุลตราซาวด์เพิ่นก็ยืนยันให้แล้วครับ
ครับเป็นงวดติดบดหูสั่นครับผม
ครับหูสั่นครับ
ครับเบิ้งหน้าเบิ้ง
ด้านหน้าครับผม
หน้าถือว่าเป็นบามันเลยครับผม
ครับเขาบ่ยาวครับนี่เขามีอยู่ครับแต่ว่า
เขาบ่เน่า เขาบ่
ทางบ่ยาว
เขามีนิดเดียวครับผมเนี่ย
เขาก็สิอยู่ประมาณนี้ฮอด3ลูกพุ่นละครับเนี่ยเขาเนี่ย
เป็น ครับผม เขานี่คือสิบ่เน่าต่อไปเนาะ เอา เท่าพอ
ครับผม
ที่เปิดสู้พี่สู้น้องฟังได้บ่ราคาที่ว่าที่แตะต้องได้บ่คือว่าแข็งไปบ่พี่น้องเป็นตะเขาถึงบ่คือว่าผู้ใดสนใจสีนำไปพัฒนาต่อ
กันเปิดแบบ ก็ อันนี้ก็อยู่กับผู้สนใจอีหลีครับผมอันผู้สนใจอีหลีผมก็ว่ามันบ่แข็งเกินไปแล้วครับ
ครับผม ครับผม
ก็
สมน้ำสมเนื้อเนาะถือว่าหนังหนาสาใหญ่ครับผมคันเว้าตามลักงัวตัวเนี่ย
ครับผม
น่าสนใจมากครับผมก็เรื่องว่าโอ้ เอาราคาอยู่ตัวใดพอ
ก็13 หาครับผม
ราคาเพิ่นเปิดไว้อยู่
135,000ครับผม
135,000
หรือว่าจังไหนก็ยังโทรมาต่อรองคุยกันเบื้องครับผม
ได้แน่อยู่ตัวเนาะพอเนาะ
ที่
ครับพอสิเว้ากันได้อยู่
กับพ่อสิคุยกันได้อยู่ที่ครับ
ครับผม คือว่าขันบ่ต้องดีหลายแม่นบ่เถอะบ่
ครับผม
เอาครับผมมีจังใดก็ติดต่อมาเบอร์เอาพอ
093
093
337
337
8681
8681 พ่อตาบ้านโนนราศีครับผม
พอตาครับ
ครับผมผู้ใดเป็นสิได้เป็นเจ้าของต่อไปครับผม
เอาต่อกัน เลยบ่ครับตัวนั้น
มีอีกตัวหนึ่งเนาะแม่นพอ
แม่นมีอีกตัวหนึ่งครับผม
ครับผมเอาครับเอาครับ
เดี๋ยวมาเนาะ เอามาให้นะเอาโอเคเอา
เอาพอ
ครับ
นี่อีกตัวหนึ่งเนาะแม่นบ่ครับผม
นี่ครับตัวที่สองครับนี่หันหน้ามาลูกหันหน้ามา
ตัวนี้ก็ถือว่าโอ้อลังการมากครับผม
หนังหนาซายใหญ่ดีครับตัวนี้
หนังหนาซาใหญ่ครับผม
หูสัน
หูสั่นหูติดบด
จิบหูบอดครับ
ครับผมเป็นถือว่าเป็นสายบามันโดยตรงคือกันครับผมแต่ว่าตัวนี้มีเขา
นี่เขาตัวนี้ ครับ
มีเขาออกมาน้อยนึงแต่ว่าตัวนั้นสิกุดุดหน่อยๆแต่ว่าลำแข้งลำขานี่ลำโตนี่ถือว่าบ่แพ้กันครับผม เงาหางหรือว่าโอ้ตัวนี้
เอาหางไงครับเบิ้ง
ท่าทางหรือว่า มีมิติในการยืนทุกโตครับสองตัวเนี่ย
สีทางสีว่าเข้มปัน
ครับผม
ตัวนั้นหรอก
สีกับสีร่องตัวนั้นน้อยหนึ่งครับผมแต่ว่าก็ถือว่า ชัดเจนอยู่ครับผม
นี่เด้นี่เด้
เป็น
นี่น้องอันนี้เด้
กกหางเปเล่ครับผมกกหางที่ว่างามมากตัวเนี่ยครับผม
ไอ้สาวปะ ไอ้ยัง
ครับผม เอาพอ งัวตัวนี้ได้จักลูกแล้วพอ
ได้ลูกนึงแหละครับลูกสองเพิ่งผสมเนี่ยครับ
ลูกสอง
เพิ่งผสมได้12 มือครับยังบ่ทันผ่านรอบอยู่
ตัวนี้ผสมหลอดถือผสมตัวจริงครับผม
ไอ้โค้มโตครับ
โอ้
ยังบ่ทันได้ผ่านรอบอยู่ครับ
ผสมเจ้าเข้มไหมเห็นบ่
ครับผมยังบ่ทันได้ผ่านรอบ
ครับคือหลายคนอาจสิบ่รู้ว่า เจ้าเข้มเจ้าเข้มครับผมเป็นงัวอยู่บ้านนี่แหละครับผมเป็นพอพันธุ์ที่ให้พันธุกรรมออกมาดีมากครับผม
ครับ สีดีหัวโลนครับแล้วก็
สีดีหัวล้นถือว่าส่วนมากจะเป็นหัวล้นและเป็นตลาดที่ต้องการมากครับผมส่วนมากลูกเจ้าเข้มสิ คันงัวเป็นปีคือแสนกว่าเลยครับผม
ขอบคุณนะครับ
ครับผมเป็นที่ว่าเพิ่นเคยขายอยู่เนี่ยเพิ่นก็เลยจำเป็นต้องใส่ตัวจริงครับผมเนี่ยเป็นงัวที่ให้พันธุกรรมได้ดีอันนี้คือใส่ตัวเข้ม
ลูกบักเข้ม ครับผมก้มตัวมาครับก้มตัวไว้
เพิ่มตัวเรานี่คือได้จักมือแล้ว
12 มือครับ
12 มือครับผมก็ถือว่า โอเคครับผม
ยังบ่ทันได้ผ่านรอบครับ
ถือว่าเป็นงัวหนังหนาซาใหญ่คือ ว่าไงเจ้าของเพิ่นก็เลี้ยงได้ดีครับผม ว่าไงเพิ่นเลี้ยงธรรมชาติหญ้าเพิ่นบ่เอิดครับผมเพิ่นเลี้ยงสองโตเพิ่นเลี้ยง เพิ่นบ่เอิดหญ้าบัดนี้พอ ตำนี้จำหยังนี่ บ่มีจำเอื่นตัวเนาะพอเนาะ
การผู้ใดคิดว่าสิเป็นตำหนิ
กะข้อไล่
ก็แล้วแต่ครับผมบ่คิดว่าเป็นตำหนิครับลักษณะนี้ครับผมครับผม
ครับผม เพิ่นว่ามีข้อไล่เนี่ยนี่ถือว่าแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นงัวมีเสน่ห์ไปอีกอย่างหนึ่งกันสำหรับคนมัก
ครับ น้อยๆ ครับ กันสมัยตะกี้กับบอยอุบลล่ะครับเนี่ย
ครับผมเพิ่นว่าไหววนกับข้อไล่กันแต่ว่า
แม่นนะครับ
อันนี้
ราคา2-3 แสนก็พอไล่แล้วตะกี้กัน
ครับหน้าตาก็ถือว่าเป็นหน้าตาล่อครับผม
ประมาณนี้ครับหน้าผากสวยครับหน้าผาก
ครับผม
โหนกดีมีดังความคมของหน้า
ครับผมแต่ว่าเป็นหูสั่นอยู่ครับผมหูสั่น เป็นงัวที่การยืนมีมิติมีท่าทาง
ง่วงอยู่จับได้ใบได้
มีความเด่นครับผมในการยืนงัวตัวเนี้ยครับผมมีสง่ามากๆผู้ใดเห็นนี่คือต้องตาต้องใจเลยครับเป็นงัวที่ สูงอยู่ กะทิประมาณ 148ครับผมกกหางไง
48ครับ
เอา ขาไงเลยครับผม
แข้งขาไงครับตัวนี้ข้อขา
เอาพอตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับผมเนี่ย
เดี๋ยวครับ เพิ่งไปลูก
เพื่อพี่น้องอยากเอาไปพัฒนาต่อ เฮือว่าบี้ผู้ใดเอาไปพัฒนาต่อเขาก็เลี้ยงต่อไป
ครับก็เลี้ยงต่อคือเก่าแหละครับผม
ครับผม
เปิดไว้อยู่85ครับผม
อันนี้85ครับผมโอ้ครับผมเอา
ครับ
ก็ถือว่าราคานี่ คันแมนกับว่าย่องกับพ่อฟังอยู่ครับผม เอาแล้วแต่ความคิดของไผของมันให้ตัดสินใจเอาครับผม
เนื้อหนังดีครับตัวนี้เนื้อหนังนี่เปลี่ยนได้
เนื้อหนังนะครับผม สนใจเบอร์โทรกับเบอร์เก่าครับผมเอาทวนอีก
เบอร์เก้าแล้วครับ 093
093
337
3
3337
337
8681
8681ครับผมสนใจ
เก้าแล้วครับ
โตมาหาพอตาบ้านนนราศีใดครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาไปเก็บ